กระทรวงแรงงานครับออกกวาดล้างครูเถื่อนต่างชาติลอบใช้วีซ่าท่องเที่ยวแอบรับงานสอนในไทยเตือนทั้งผู้จ้างและครูนะครับมีโทษทั้งจำและปรับโทษหนักส่งกลับที่ประเทศครับ นายคารมพลพรกลางนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยครับว่ารัฐบาลโดยกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานออกปฏิบัติการกวาดล้างการทำงานของแรงงานข้ามชาติภายใต้ปฏิบัติการที่มีชื่อว่าเจอจับปรับผลักดันเพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อโอกาสการมีงานทำของคนไทยซึ่งหลายอาชีพถูกควบคุมเป็นอาชีพสงวนของคนไทยอีกทั้งส่งผลต่อความมั่นคงและระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยสำหรับนายจ้างนะครับที่ประสงค์จะจ้างคนต่างชาติทำงานในตำแหน่งครูผู้สอนในสถานศึกษา ต้องเป็นผู้ที่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวตามกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมืองไม่ใช่เข้ามาในฐานะนักท่องเที่ยวหรือผู้เดินทางผ่าน หากเจ้าหน้าที่นะครับตรวจสอบพบครูชาวต่างชาติทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานในโรงเรียนหรือสถานศึกษาจะต้องถูกดำเนินคดีในข้อหาเป็นคนต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือทำงานนอกเหนือจากสิทธิ์ที่จะทำได้ ซึ่งมีโทษปรับตั้งแต่ ห้าพัน บาทถึง ห้าหมื่น บาทและจะถูกส่งตัวกลับประเทศครับ
ใช่เลยครับ นอกจากนี้นะครับหากโรงเรียนหรือว่าสถานศึกษาฝ่าฝืนกฎหมาย ก็จะถูกดำเนินคดีนะครับในข้อหารับคนต่างด้าวเข้าทำงาน โดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน หรือว่าคนต่างด้าวทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะได้ทำนะครับ ดังนี้คือ หนึ่ง มีโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อคนต่างด้าวที่จ้าง หนึ่ง คน สอง หากกระทำความผิดซ้ำมีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น ถึง สองแสน บาท ต่อคนนะครับต่างด้าวที่จ้าง หนึ่ง คน หรือทั้งจำทั้งปรับและห้ามจ้างคนต่างด้าวทำงานเป็นเวลา สาม ปี ทางนี้นะครับทางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีย้ำว่านะครับขอให้ผู้ที่ประสงค์จ้างงานแรงแรงงานต่างชาติทำหน้าที่ในตำแหน่งครูผู้สอนในสถานศึกษาดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายที่กำหนด หากมีข้อสอบถามสามารถติดต่อได้ที่สายด่วนทางกระทรวงแรงงาน โทรไปที่ หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง กรมการจัดหางาน และสายด่วนกรมการจัดหางานโทรไปที่ หนึ่งหกเก้าสี่ ซึ่งก็มีบริษัทล่ามภาษาอังกฤษนะครับรองรับการให้บริการข้อมูลข่าวสาร ตลอดจนแนะนำวิธีการทำงานในประเทศได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายครับ